ดาว
ทำไม คิดจะมาบอกว่าตัวเองชนะฉันแล้วงั้นเหรอ
ชนะเหรอ ฉันไม่เคยแข่งอะไรกับเธอ ทำไมต้องมีแพ้มีชนะด้วยล่ะ มีแต่เธอ ที่ทำเรื่องผิดศีลธรรมมาแย่งสามีชาวบ้านเนี่ย ฉันว่าเธอควรจะขอโทษ แล้วก็สำนึกผิดต่อหน้าฉันมากกว่านะ
ให้ฉันขอโทษเธอเนี่ยนะ แล้วเธอ เคยขอโทษเคยสำนึกผิดในสิ่งที่ทำกับฉันบ้างหรือเปล่า
ถ้าเธอจะพูดเรื่องอดีต ตอนนั้นเธอเป็นคนเลือกเองทั้งหมดนะดาว แล้วเมื่อไหร่เธอจะเลิกเอาเรื่องอดีตมากลบเกลื่อนความผิดแล้วก็หาความชอบธรรมให้ตัวเองสักที
นี่เธอไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองทำอะไรผิดเลยสินะ
ใช่ ฉันไม่เข้าใจว่าฉันทำอะไรผิด
คิดว่าตัวเองสูงส่งมากนักเหรอ
อย่างน้อยฉันก็รู้จักผิดชอบชั่วดี ไม่ทำเรื่องผิดศีลธรรม นี่ถ้าคนอื่นรู้ว่าเธอทำอะไร เธอคิดว่าจะยังมีคนเข้าข้างเธออยู่หรอ
แล้วเธอคิดว่าคนที่อยู่ข้างเธอตอนนี้ เพราะอะไรหรอ เอาเถอะ วันหนึ่ง ฉันจะลากเธอลงมาให้เธอรู้ตัวเอง ว่าคนอย่างเธอ ถ้าไม่มีพ่อคอยหนุนหลัง ไม่มีเงินไม่มีทอง ไม่มีชื่อเสียง คนอย่างเธอ มันก็ไม่มีค่าอะไรในสายตาใครเลยเหมือนกัน
ก็เอาสิ ถ้าเธอคิดว่าเธอทำได้นะ